ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศอินโดนีเซียปะทะกับทางทีมชาติไทย โดยกันนี้จะเตะกันในเวลา 19:30 น.ที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมถ่ายทอดสดช่องทีสปอร์ต 7 นะครับโดยเรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าเริ่มที่ทางฝั่งทางทีมชาติอินโดนีเซียกันก่อนก็แล้วกันวันที่ 19 เดือน 4 2023 อินโดชนะฟิลิปปินส์ไป 3-0 วันที่ 4 เดือน 5 2023 อินโดชนะเมียนมาไป 5-0 วันที่ 7 เดือน 5 2023 ติมอร์เลสเต้แพ้อินโดนีเซียไป 0-3 วันที่ 10 เดือน 5 2023 กัมพูชาแพ้อินโดนีเซียไป 1-2 และวันที่ 13 เดือน 5 2023 อินโดนีเซียชนะเวียดนามไป 3-2 ส่วนสถิติ 5 เกม 5 นัดหลังสุดของทีมชาติไทยนั้นก็จะมีวันที่ 30 เดือน 4 2023 ไทยชนะสิงคโปร์ไป 3-1 วันที่ 30 เดือน 4 2023 ไทย ชนะมาเลเซียไป 2-0 วันที่ 8 เดือน 5 2023 ลาว แพ้ไทยไป 1-4 วันที่ 11 เดือน 5 2023 เวียดนามเสมอไทย 1-1 และวันที่ 13 เดือน 5 2023 ไทยชนะเมียนมาไปถึง 3-0 โดยเรามาดูสภาพความพร้อมทั้งสองทีมกันต่อกันเลยดีกว่าครับเริ่มจากฝั่งทางทีมชาติอินโดนีเซียกันก่อนครับกันโดยกันที่ทางทีมชาติอินโดนีเซียนั้นชุดอายุ 2 ปีในรอบแบ่งกลุ่มสามารถจบเป็นแชมป์กลุ่ม A ส่วนในรอบรองชนะเลิศเชือดทีมชาติเวียดนามสุดมันไป 3-2 โดยความพร้อมในเกมนี้อินดราชยาฟีกุนซือของทีมหมดสิทธิ์ใช้งานปราตามาอาหารแบ็กซ้ายจอมทุ่มไก่ที่โดนใบแดงในรอบรองชนะเลิศส่วนแกนหลักรายอื่นๆอยู่กันครบครันทั้งฟาจาประมาณเบคแฮมปูจาวิตันสุเรมานเบรมาดันซานาตามาซาริโนเฟอร์ดินานเรสกี้ริโดและก็บากัสคาฟา ส่วนทางฝั่งสภาพความพร้อมทางฝั่งทีมชาติไทยนั้นสถานนี้ช้างศึกหนุ่มทีมชาติไทยชุดอายุ 2 ปีจบเป็นแชมป์กลุ่ม B ก่อนจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไล่ถล่มทีมชาติเมียนมาแบบไม่ยากเย็นนัก 3-0 ความพร้อมในเกมนี้โค้ชระอิสระศรีโทโรกุนซือของทีมพร้อมจัดทัพชุดใหญ่ไฟกระพริบแต่ติดแต่เพียงแค่ชัยพัฒน์สุวรรณเภสัชกองกลางที่ยังต้องลุ้นเช็คฟิตนอกนั้นพร้อมลุยทั้งหมดนำทัพมาโดยทรงชัยทองชำจตุทานเข็มดีชาวมงคลเรืองคณะโปรดอีฟันเดเราะรีออนเจมปุรเชษฐ์ทอดสนิทชานรงค์พรหมศรีแก้วยศกรบุรพาและก็ธีรศักดิ์เผยพิมาย โดยการนี้นะผมทีมชาติอินโดนีเซียจะกลายเป็นทีมเดียวในศึกซีเกม 2023 ที่ชนะทุกนัดตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มซีเกมจนมาถึงรอบรองชนะเลิศโดย 5 เกมที่ผ่านมายิงไปมากถึง 16 ประตูผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้อีกครั้งโดยครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี 2019 แต่ครั้งนั้นพวกเขาจบเป็นรองแชมป์เพราะแพ้เวียดนามไป 0-3 ส่วนด้านทีมชาติไทยผลงานยังคงเส้นคงวาอยู่ต่อเนื่องตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มชนะไป 3 เสมอ 1 ส่วนรอบรองชนะเลิศก็สามารถเก็บชัยชนะได้ยืดสถิติไร้พ่ายนอกจากนี้ยังเสียประตูน้อยที่สุดในการแข่งขันในครั้งนี้เท่ากับทางอินโดนีเซียที่ 3 ประตูก่อนจะเข้าชิงชนะเลิศเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันโดยปี 2022 พลาดท่าพ่ายเวียดนามไป 0-1 ทั้งสองทีมที่เจอกันมาในรอบรองชนะเลิศศึกซีเกม 2023 ไทยเอาชนะอินโดนีเซียในช่วงต่อเวลา 120 นาที 1-0 คือเสมอในเวลา 90 นาที 0-0 และผลที่คาดว่านะครับมีโอกาสที่ไทยนะผมจะชนะในครั้งนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆลุยศึกซีเกมในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนกับเวียดนามพูดถึงก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยเจอกับทางทีมชาติอินโดนีเซียในกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มที่คอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันอินโดนีเซียจะมีเซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยสนับสนุนอินโดนีเซียนะคอมเมนต์ต่อมาผมชอบอินโดนีเซียที่เอาชนะเวียดนามแต่ผมอยากจะให้ไทยเป็นแชมป์คอมเมนต์ต่อมาฉันมาจากประเทศมาเลเซียพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านของประเทศฉันไม่รู้จะเชียร์ใครดีอะไรก็ตามขอให้ทีมไทยและก็อินโดโชคดีก็แล้วกันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีอินโดนีเซียจากแฟนบอลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาทั้งสองทีมอินโดนีเซียและก็ไทยสมควรได้รับเหรียญทองขอให้โชคดีในครั้งนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียควรได้รับเหรียญทองชายในทัวร์นาเมนต์นี้ฉันขอให้พวกเขาทุกคนแสดงให้ดีที่สุดในรอบชิงชนะเลิศไทยก็เล่นได้ดีและก็แข็งแกร่งแต่เชื่อว่าครั้งนี้อินโดนีเซียนั้นจะเอาชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ต่อมามาเลยเวียดนามอย่างน้อยก็น่าจะพยายามที่จะได้รับเหรียญจากแฟนบอลเวียดนามนะคอมเมนต์ต่อมาลุยเลยเวียดนามขอให้พวกคุณได้เหรียญทองแดง คอมเมนต์ต่อมาลุยไปเลยอินโดนีเซียเพื่อเหรียญทองแดงนะ คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียปีนี้มีขุมกำลังที่ดีที่เตรียมมาหลายปีแล้วและมีนักเตะมากประสบการณ์แต่ระวังไทยด้วยเพราะไทยเป็นกำลังหลักในการชิงเหรียญทองซีเกมเสมอหวังว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยจะคว้าเหรียญทองได้ในปีนี้มันจะเป็นของขวัญที่ดีสำหรับแฟนๆชาวอินโดนีเซียนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยจะเป็นแชมป์แต่ว่าทางอินโดนีเซียก็มีโอกาสเช่นเดียวกันเพราะเป็นทีมที่แข็งแกร่งคอมเมนต์ต่อมาวันนี้มาสนับสนุนอินโดนีเซียกันเถอะครับชาวกัมพูชาทุกคน คอมเมนต์ต่อมาขอให้ทางอินโดนีเซียนั้นโชคดีคุณคู่ควรกับเหรียญทองชัยชนะครั้งใหญ่จะส่งเสริมจิตวิญญาณและอนาคตของคุณจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียจะเป็นแชมป์ตามคำทำนายของฉันจากแฟนบอลกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาอินโดนีเซียปะทะกับทางทีมชาติไทยจะเป็นคู่ที่น่าจับตามองที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแชมป์คือประเทศไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาไปอินโดนีเซียกันเถอะคุณทำได้ฉันเป็นกำลังใจให้กับทางคุณนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันด้วยกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เจอไทยมาแล้วนะสื่ออินโดตีข่าว Sjafri เจอทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศที่สนามแห่งนี้มาแล้วสุดท้ายผลเป็นยังไงโดยสื่อชั้นนำของทางอินโดนีเซียโบราสปอร์ตรายงานข่าวใหญ่ว่าอินดรา Sjafri เคยพาทีมเอาชนะทีมชาติไทยคว้าแชมป์ที่สนามแห่งนี้มาแล้วโดยทีมชาติอินโดนีเซียภายใต้การนำทัพของอินทรา Sjafri เตรียมลงสนามรอบชิงชนะเลิศแมตช์ชิตาเหรียญทองศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 พบกับทางทีมชาติไทยที่สนามพนมเปญเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมประเทศกัมพูชาโดยสื่อทางอินโดนีเซียเนี่ยระบุเลยนะว่าอินดรา Sjafri หัวหน้าโค้ชทีมชาติอินโดนีเซียชุด U22 ปีจารึกประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ซึ่งนำอินโดนีเซียนั้นเอาชนะทีมชาติไทยมาแล้วที่สนามแห่งนี้ในการแข่งขัน AFF U22 ปีคัพ 2019 รอบชิงชนะเลิศครั้งนั้นทีมชาติอินโดนีเซียชุด U22 ปีตามหลังไทยไป 0-1 อย่างไรก็ตามภายใต้การดูแลของอินดราจาฟีอินโดนีเซียนั้นสามารถพลิกเอาชนะไทยไปได้ 2-1 ซึ่ง 2 ประตูชัยของทีมชาติอินโดนีเซียชุด U22 ปีเป็นประตูของซานิริสกี้และก็โอวันโดเฮ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจก็คือทีมชาติอินโดนีเซียชุด U22 ปีภายใต้การนำทัพของอินดราซาจาฟรีในเวลานั้นสามารถเอาชนะไทยได้ที่สนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับการแข่งขันฟุตบอลซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศตอนนี้ด้วยโค้ชคนเดิมทีมชาติอินโดนีเซียชุด U22 ปีจะกลับมาพบกับไทยในฟุตบอลซีเกม 2023 รอบชิงชนะเลิศที่สนามกีฬาแห่งชาติโอลิมปิกในครั้งนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าความมั่นใจนี้จะยังอยู่ไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ประธาน PSSI เผยวิธีการที่จะเอาชนะทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศในศึกซีเกมในครั้งนี้ โดยการที่ทางบาราสปอร์ตนะฮะทางเปิดบทสัมภาษณ์ของอิริกชอริชี้สูตรสำเร็จในการเอาชนะทีมชาติไทยเพื่อที่จะคว้าเหรียญทองก็คือการมีจิตใจที่นิ่งและไม่กลัวโดยทีมชาติอินโดนีเซียเอาชนะทีมชาติเวียดนามผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชาโดยพวกเขาพบกันในวันนี้ที่สนามพนมเปญเนชั่นแนลโอลิมปิกสเตเดียมซึ่งเอริกโอรีประธานสมาพันธ์ฟุตบอลอินโด เปิดเผยถึงเกมที่จะพบกับทีมชาติไทย โดยเขาระบุเลยนะว่า ขอให้ผู้เล่นทีมชาติอินโดนีเซียมีสมาธิ มีจิตใจที่นิ่ง พร้อมและก็ไม่กลัว จะทำให้อินโดนีเซียคว้าเหรียญทองเหนือทีมชาติไทยได้ โดยทางอินโดนีเซียพลาดเหรียญทองมาอย่างยาวนานมาแล้วกว่า 32 ปี อีกทั้งทัพการูด้าเองก็มีสถิติที่ไม่ดีในการพบกับทางทีมชาติไทยในศึกซีเกมในครั้งนี้ โดยหนล่าสุดชินแตยังต้องพ่ายแพ้กับทางทีมชาติไทย ทำได้เพียงแค่ไปชิงเหรียญทองแดงเท่านั้น โดยเหตุนี้ท่านประธาน PSSI ฉันหวังว่าในปี 2023 ทีมชาติอินโดนีเซียจะสามารถยุติตำแหน่งแชมป์ในครั้งนี้ได้ นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่เป็นข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ